สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ 2-3 วันที่จะมาถึงนี้ผมขออนุญาตนำคำเทศนาที่ผมได้เทศนา ที่มูลนิธิศูนย์แห่งประเทศไทยนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสไปร่วมรับใช้อยู่ มาให้กับพี่น้องฟัง ภายใต้หัวข้อช่วยหนูด้วย พี่น้องครับ การที่เด็กจะรับความรุนแรงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะอยู่ในท้องที่พื้นที่สังคมไหนก็ตาม โดยเฉพาะยิ่ง เราพบว่ามีการ ทำทารุณกรรมกับเด็กใช้ความรุนแรงกับเด็กในครอบครัว เปอร์เซ็นต์สูงครับ จึงอยากจะนำคำเทศนา วันนี้ที่จะเผยแพร่ให้พี่น้องฟัง แล้วก็พี่น้องอาจจะได้มีโอกาสร่วมในการช่วยเหลือเด็กต่างๆเหล่านี้ผ่านทางมูลนิธิศูนย์แห่งประเทศไทยได้นะครับวันนี้ต่อจากเมื่อวานนี้ขอเรียนเชิญครับ
ประการที่2นะครับ ต้องมีการสอน และเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับพระเจ้าของพระเจ้าเนี่ยได้ให้ คำสอนที่ดีเกี่ยวกับเด็ก ให้คำสอนที่ดีเกี่ยวกับการป้องกันเด็กจากความรุนแรง ให้คำสอนที่ดีเกี่ยวกับการที่เราจะให้เขาอยู่ในทางของพระเจ้าชัดเจนมาก นะครับ พระเจ้าพระเจ้าบอกว่าท่านทั้งหลายที่เป็นบิดาอย่ายั่วบุตรของท่านให้เกิดโทสะนี่คือ คำสอนที่เกี่ยวข้องกันในครอบครัว แต่เรารู้นะครับว่าครอบครัวไหนเนี่ยที่เกิด child violence เนี่ยครับครอบครัวพวกนั้นเนี่ยเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะมีปัญหา เราต้องยอมรับตรงนี้นะครับครอบครัวที่มีปัญหาเนี่ยไม่ค่อยมี child violence แต่มีครับไม่ใช่ไม่มีแต่มันมีน้อยกว่าครอบครัวที่มีปัญหา นะครับครอบครัวที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ ความจริงแล้วพระวจนะของเจ้าเนี่ยเตือนบอกว่าอย่ายั่วบุตรของตนให้เกิดโทสะ นะครับย้ำเน้นว่าเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ แต่จริงๆแล้วเวลาที่เราเห็นครอบครัวต่างๆเหล่านี้นะครับเรารู้ว่าครอบครัวต่างๆเนี่ยมันผิดพลาด ไม่สามารถที่จะทำตาม ที่ควรที่ถูกต้อง และเมื่อพ่อแม่เขาเนี่ยไม่อบรมสั่งสอนแต่พ่อแม่เขาเนี่ยจะต้องเดือดร้อนทำมาหากินพ่อแม่เขาอาจจะติดยาเสพติดพ่อแม่เขาอาจจะมีปัญหาทางจิตพ่อแม่อาจจะมีความกดดันอะไรบางอย่างมันก็เลยลงที่ลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยก็ได้รับความรุนแรงอย่าลืมนะครับว่าผลของลำดับความรุนแรงพวกนี้มันส่งผลต่อ well-being และส่งผลต่อ การมีสุขภาพที่ดีตลอดชีวิตนะครับตลอดชีวิตนะครับไม่ใช่แค่ดึงเขาออกมาจาก situation นั้นแล้วเขาจะหายนะไม่ใช่นะครับมันเป็นบาดแผลทางใจตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยการสอนสำคัญนะครับการสอนสำคัญยังไงครับการสอนที่เราที่เป็นผู้ที่เป็นอันธกรของพระเจ้าเนี่ยต้องสอนสังคมต้องสอน Community ที่เราอยู่นะครับว่าอะไรคือสิ่งที่เขาควรจะทำอะไรคือความเป็นพ่อแม่ที่ดีอะไรคือการสอน มีวิธีการยังไงบ้างเวลาที่เด็กๆเนี่ยนะครับหรือลูกของคุณเนี่ย คุณโกรธนะครับซึ่งผมจะพูดต่อไปนะฉะนั้นตรงนี้ครับคือสิ่งที่เราจะต้องสอนนะครับหลายครอบครัวไม่รู้ครับไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง เราจะเห็นนะครับว่ามีการสำรวจนะวิจัยว่าครอบครัว คือครอบครัวระดับ middle class ครับครอบครัวที่ พ่อแม่เนี่ยก่อนแต่งงานเนี่ยนะครับเข้าสู่ชั้น pre-marriage course นะพวกเรารู้จักอัลฟาใช่ไหมครับเขามี pre-marriage course นะครับ pre-marriage course เนี่ยก็คือเป็นการให้คำปรึกษาการดูแลกันก่อนแต่งงานว่าเขาเรื่องของจะทำไงแล้วก็มี post marriage course นะครับนะ มันมี training course นั่นนี่คือสิ่งที่เราต้องสอน นั่นคือความท้าทายใหญ่มากนะครับของคริสตจักรด้วยคริสตจักรที่ผมอยู่นะฮะก็คือได้มีการทำเป็น pre-marriage course ใครก็ตามที่อยากจะให้เราประกอบพิธีเนี่ยต้องเข้าเนี่ยเป็นภาคบังคับ นะครับอยู่ดีมาขอแต่งงานไม่ได้นะ ต้องเข้า pre-marriage course ก่อนนะครับแล้วพอแต่งงานแล้วเนี่ย ประมาณ6เดือนถึงปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะให้เขาเข้า post marriage course ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนั่นคือสิ่งที่และเราสามารถที่จะวัดได้มีการทำวิจัยอย่างนี้ครับว่า เด็กที่มาจากครอบครัวที่ทำ counseling นะครับเป็นเด็กที่มีทั้ง EQ ที่ดีแล้วก็มี well-being ที่ดี อันนี้คือแน่นอนไม่ต้องทำวิจัยเราก็คิดเองได้นะครับนี่คือสิ่งที่บอกว่าการเตือนสอนตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากผู้ที่สร้างสันติก็เป็นสุขนี่ความสันตินี้คำว่า violence นะครับตรงข้ามกับคำว่าสันติ นะครับพี่น้องไหมครับว่าสันติภาษาฮีบรูว่าชาโลมใช่ไหมครับนะภาษาอาหรับเนี่ยนะครับก็เรียกว่าสลามใช่ไหมฮะมันมาจากศัพท์เดียวกันครับชาโลมสลามเนี่ยมาจากศัพท์เดียวกันแปลว่าขอสันติจงมีแด่ท่าน ขอสันติสุขจงมีแด่ท่านคำว่าสันตินั่นคือการคืนดี คืนดีระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นะครับถือว่าเป็นชาโลมคืนดีระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เองก็ถือว่าชาโลมอันนี้คือสิ่งที่เป็นพระบัญญัติ ที่ใหญ่ที่สุดที่พระเยซูสอนว่าจงรักพระเจ้าใช่ไหมครับด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจนี่คือแนวดิ่งจงรักพระเจ้าสิ้นสุดจิตสุดใจเพราะว่าพระเจ้ารักเราก่อนถูกไหมครับ แล้วก็ในแนวราบเนี่ยก็คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเพราะฉะนั้นเรามีชาโลมก็คือการคืนดีมีสันติสุขระหว่างเรากับพระเจ้าพระเจ้ากับเรา ในอเมริกาเนี่ยเรามีชาโลมระหว่างอะไรครับเรามีการคืนดีเกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับมนุษย์กับเพื่อนบ้านของเราด้วยอันนั้นคือสองแนวทั้งแนวดิ่งและแนวนอนนั่นคือคำว่าชาโลม นะครับทีนี้พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าคนที่สร้างสันติก็เป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเขาหมายว่าเป็นบุตรหรือเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องครับในหมู่ท่ามกลางเราเนี่ยถ้าคนจะมองเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรก็ดีไม่ว่าจะเป็นสมิทก็ดีในครอบครัวเราก็ดีนะฮะ คนข้างๆมองเข้ามาเนี่ยเขาเห็นความรักของพระเจ้าพระเยซูบอกว่าเมื่อเขามองเข้ามาเขารู้ว่าท่านหลายเป็นสาวกของเราเพราะว่าท่านหลายรักซึ่งกันและกัน นั่นคือชาโลมครับมันชาโลมก็คือความรักสันติสุขนะครับซึ่งเป็นผลของวิญญาณทั้งสิ้น ต้องถูกสอนให้ชัดเจนในครอบครัวนะครับในที่ที่เราเข้าไปทำงานด้วยนะครับในชุมชนที่เราเข้าไปนะครับประการที่3ครับ วันนี้มี6อย่างนะครับ พี่น้องสังเกตดูตั้งแต่ประการที่1เนี่ยนะครับประการที่1เนี่ย มันจะค่อยๆเข้ามาหาตัวเรามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆพอมาถึงประการที่3เนี่ยเราต้องรู้จักการจัดการกับความโกรธ พี่น้องรู้ไหมครับว่าความโกรธเนี่ย หลายคนว่าโกรธคือบ้าใช่ไหมโกรธคือโง่ใช่ไหมโมโหคือบ้าใช่ไหมโกรธกับโมโหเนี่ยคือใกล้เคียงกันโง่กับบ้า นะนั่นคือสิ่งที่เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ทีนี้ครับเวลาที่เราโกรธ เราต้อง ระบายเพราะว่าโกรธเนี่ยมันเหมือนกับน้ำที่กำลังเดือดอยู่ในกานะครับมันจะไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะ ระเบิดขึ้นมาเพราะความดันที่กลายเป็นไอน้ำเวลาสังเกตนะครับว่าเวลาที่เราโกรธเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่มันจะสะสมแล้วจุดหนึ่งนั้นเนี่ยถึงจุดนั้นพวกเราจะควบคุมไม่ได้แล้ว ทีนี้ครับ วิธีหาทางระบาย พี่น้องครับจับหลักอย่างหนึ่งว่าความโกรธนั่นคืออารมณ์และความรู้สึกวิธีการระบายก็คือ อารมณ์ความรู้สึก อย่าไปใช้ความคิดในการระบายเพราะความคิดเป็นฝั่งเหตุผลนะครับ นะ ความโกรธนะครับมันวิ่งจากไหนมันวิ่งจากเหตุผลไปที่อารมณ์ความรู้สึกถ้าเราเปรียบเทียบสมองฝั่งนึงเป็นอารมณ์ฝั่งนึงเป็นความคิดนะมันวิ่งจากความคิดเนี่ยไปถึงความรู้สึก เวลามาระบายนะครับอย่ามาระบายฝั่งความคิดเหตุผลมันต้องระบายฝั่งความรู้สึกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ Mental Health of America นะ MHA นะฮะเขาแนะนำวิธีการจัดการกับความโกรธ10วิธีพี่น้องลองฟังดูนะครับพี่น้องฟังแบบเร็วๆนะผมอยากให้ฟัง1คือให้ทำลายข้าวของ ให้ทำลายข้าวของวงเล็บอย่างปลอดภัย เขาบอกว่าคุณก็ต้องหาอะไรบางอย่างนะ ในภาพเนี่ยบอกคุณอยากจะเขวี้ยงของอะไรเนี่ยที่คุณไม่อยากใช้แล้วอะนะคุณอยากจะเขวี้ยงอะไรที่มันเสียแล้วอะนะคุณเตรียมไว้ใกล้มือเวลามันโกรธเนี่ยเขวี้ยงไปเลย หรือเอาไอ้อะไรนะเอาไอ้ฮาร์ดแวร์ที่ใช้ไม่ได้แล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยฟาดเลยทุบเลย นะอันนี้ MHA นะ Mental Health of America นะพี่น้องเปิดดูได้นะ วิธีการจัดการความโกรธนะอันที่สองครับ กรีดร้องในที่ส่วนตัวนะกรีดร้องในที่ส่วนตัว ผมก็นั่งนึกดูว่ากรีดร้องในที่ส่วนตัวผมจะทำไงเวลาผมโกรธเนี่ยแต่ผมเจอเนี่ยขออนุญาตพาดพิงท่านดีๆผมเจอผมโกรธท่านดีดูผมไม่กล้ากรีดร้องกับท่านนี้ผมก็ต้องนั่งอยู่ในห้องน้ำ กรีดร้องอย่างนั้นหรือเปล่า แสดงว่ามันต้องมีจุดจุดหนึ่งที่ผมจะต้องอะไรต้องหยุดต้องมีจุดจุดหนึ่งที่ผมจะต้องไปหาไอ้ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ที่มันเสียแล้ว เพื่อที่จะขว้างมันนะครับ การระบายทางอารมณ์นะ เห็นไหมครับมันเป็นการระบายทางอารมณ์นั่นคือสองแล้วนะสามครับร้องเพลง ผมว่าโหมานั่งร้องเพลงได้ยังไงเนี่ย นะร้องเพลงที่สะท้อนความโกรธออกมานะร้องเพลงที่สะท้อนความโกรธมา ผมก็นั่งดูร้องเพลงที่สะท้อนความโกรธได้ยังไง พี่น้องก็ต้องเตรียมใช่ไหมครับ สามอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยต้องเตรียมให้หมดเลยถูกไหมฮะต้องเตรียมอะไรที่คุณจะฟาดคุณจะทิ้งต้องเตรียมห้องที่คุณจะวิ่งไปแล้วก็ต้องเตรียมเพลงที่คุณจะร้องอีกต่างหาก นี่คือสิ่งที่ผมได้จากการที่ได้ดูนี่ มันต้องเตรียมทุกอย่างเลยเตรียมที่จะรองรับความโกรธของเรา นะครับอันที่สี่ครับเต้นรำเต้นรำนี้ไม่ต้องเตรียมมากใช่ไหมอย่างน้อยๆขอให้เราคิดได้ว่าฉันจะเต้นรำยังไงเต้นรำระบายความโกรธได้ไงได้นะครับลองดูครับอันที่ห้าคือวิ่ง นะครับนะวิ่งนะครับอันที่หกคือเขียนระบายความโกรธเขียน journal ระบายความโกรธออกมา วาดรูปนะครับเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมสักพักหนึ่ง นะครับเดินออกไป นะครับสักพักหนึ่ง ฉีกกระดาษ ระบายความโกรธ นะ สุดท้ายบอกว่าพูดระบายความโกรธต้องหาคนที่เขาเข้าใจเรา นะต้องหาคู่หู นะครับแล้วก็พูดระบายความโกรธสิ่งที่เขาเตือนไว้ว่าอย่าใช้คำหยาบคาย พี่น้องครับนั่นแหละครับคือการเตรียมตัวรับความโกรธของ MHA ผมนั่งที่ดูโอ้คุณต้อง เวลาอ่านไปปุ๊บเนี่ยคุณต้องเตรียมนะเวลาที่คุณโกรธคุณจะทำไงเวลาคุณโกรธทำไง สิ่งนึงคือว่าอย่าใช้ความคิดกดความโกรธนะครับมันต้องหาทางระบายแบบนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่า คำตอบที่นุ่มนวลนะครับพระคัมภีร์บอกคำตอบที่นุ่มนวลช่วยแล้วละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไปแต่คำกักขระเร้าโทสะหมายความว่าอย่าใช้คำพูดที่หยาบคาย นะครับอย่าใช้คำพูดที่หยาบคายกักขระ นะครับตรงนี้พระเจ้าพระเจ้าก็เตือนไว้ว่าเวลาที่โกรธนะครับเวลาที่คนโกรธเนี่ยนะครับคนโกรธเราเนี่ยอย่าตอบโต้ด้วยความรุนแรง พอเราเจอคำที่รุนแรงอย่าตอบโต้ด้วย ความรุนแรง นะครับ
ครับจบไปแล้วนะครับวันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพงหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพงหลายในวันนี้ ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วย กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่ในพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องจากทุกท่านครับสวัสดีครับ
私はあなたもในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นไม่มีวันไหนเหมือนวันอาทิตย์เป็นวันที่ฉันสุดแสนดีใจที่ได้มาบ้านพระองค์ได้เจอพี่น้องที่ห่วงใยกันได้ฟังเรื่องของพระเจ้ารักฉันได้ร้องสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่วันนี้ฉันมีความสุข สุขอยู่ในหัวใจจังอบอุ่นในหัวใจจัง วันนี้ได้เข้ามาหาพระองค์ที่รักเรามากกว่าใครดีใจฉันดีใจจังได้มาสรรเสริญพระเจ้า ฉันดีใจจังเลยในวันอาทิตย์ 私はウキウキよあなたもウキウキなのได้เจอพี่น้องที่ห่วงใยกันได้ฟังเรื่องของพระเจ้ารักฉันได้ร้องสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่วันนี้ฉันมีความสุข สุขอยู่ในหัวใจจังอบอุ่นในหัวใจจัง วันนี้ได้เข้ามาหาพระองค์ที่รักเรามากกว่าใครดีใจฉันดี ใจจังได้มาสรรเสริญพระเจ้า ฉันดีใจจังเลยในวันอาทิตย์ 私はウキウキよあなたもウキウキなの。สุขอยู่ในหัวใจจังอบอุ่นในหัวใจจัง วันนี้ได้เข้ามาหาพระองค์ที่รักเรามากกว่าใครดีใจฉันดีใจจังได้มาสรรเสริญพระเจ้า ฉันดีใจจังเลยในวันอาทิตย์ ฉันดีใจจังเลยในวันอาทิตย์ ฉันดีใจจังเลยในวันอาทิตย์